อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้ครับจะมารีวิวนะครับอุปกรณ์นะครับ อันนี้นะจาก จากอะไรจากโครงการเอ่อจากโครงการคลื่นประจำตัวนะครับ หรือก็คือ Tensering Personal Vibration Qubit นะ ก็อันเนี้ยนะครับ อันนี้เป็นกำไลนะครับกำไลทำเป็น Infinity นะฮะ มาดูนะเดี๋ยวมันจะมีจะมีจุดไขว้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเชื่อมไว้ยึดยึดนะครับ เพื่อไม่ให้มันถ่างออกเนาะแล้วก็ตัวกำไลเนี่ยก็คือจะถ่างหุบได้นะครับ แบบนี้ จะให้ดูก่อน อ่าแบบนี้นะ ถ่างออกนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ สามารถบีบได้ปึ๊บอย่างนี้ นี่ นะอย่าบีบแน่นเท่าไหร่เอาเลยบีบเข้าไปเลยนะฮะ โอ้โหช่างตัดสีผิวซะเหลือเกิน <laughs> นะก็กำไลตัวนี้นะครับ มันจะเป็น ลวดเนี่ยเราจะใช้ลวดขนาด สองจุดหก มิลนะครับ หรือก็คือลวดเบอร์ เบอร์สิบสองนะครับลวดเบอร์สิบสองนะครับเป็น double twist นะนี่นะ อันนี้ก็คือตั้งใจทำเป็น infinity นะครับ ก็หน้าที่มาที่ไปนะครับ ที่มาที่ไปแล้วก็ใช้เอาลืมบอก qubit ผู้ผิด qubit นี้เป็น qubit ชุนนะครับ qubit ชุนเป็น qubit จะว่าไงอาอาจารย์ผมให้พูดอยู่แล้วมั้ง ของพี่แอมเขานะครับพี่แอมเขาไปดาวน์โหลดได้มานะครับ qubit ชุน มันก็จะเป็นเกี่ยวกับ สายจะว่าไงเป็นเกี่ยวกับสายตื่นรู้อะนะครับตื่นรู้เฉพาะเลยนะอืมตื่นรู้ตื่นรู้โดยเฉพาะเลย นะครับตอนตอนที่ผมได้เช็คพลังงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็ ยังยังไม่ได้เช็คแบบเอ่อไอ้นี่มากเท่าไหร่นะรายละเอียดแต่ส่วนมากคือมัน มันเน้นตื่นรู้แล้วก็ อืมแต่พี่แอมเขา แต่แต่ แต่อาจารย์แอมอะเขาเขาก็แบบเออ qubit qubit เขาก็ไม่ได้แบบ คือคือเข้ามาเขาก็คิดว่าจะจะจะไม่ให้ใช้ยากนะแต่พอพอพอผมเช็คกันนะพอเช็คอะไรอย่างเงี้ยเออข้อแม้มันมีนะ มันมีนะมีมีเยอะด้วยประเด็นอ่ะ อืมแต่แบบยังยังบอกรายละเอียดข้อแม้ไม่ได้มันเหมือนแบบข้อแม้เป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องกับศีลน่ะ เออศีล ศีลอะไรบางอย่างนะฮะแต่เยอะเยอะแล้วก็ qubit เนี้ย ไม่ยังผมในในในโครงการผมมานี่คือครั้งแรกนะครับที่ที่นำมาใช้ เพราะว่าเจอเจอเจอคนที่มีพลังงานคลื่นถูกกับ ถูกกับ qubit ตัวนี้นะครับ อืมอย่างนี้ก็ต้องขอยืมชื่อแกมาใช้หน่อยนะ ก็อย่างนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า คือตอนผมทำโครงการโครงการขึ้นเนี่ยโครงการขึ้นประจำตัวแล้วมาเจอกับผู้ใช้งานที่ต้องใช้ qubit ของ ของอาจารย์แอมเนี่ย qubit ชุนเนี่ยตัวเนี้ยนะเป็นภาษาจีนนะชุนนะที่แปลว่าราบรื่นนะครับ คือ ฟังฟังเป็นนิทานก็ได้เนาะไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเชื่อฟังสนุกแล้วกันนะฮะ มันจะนิทานได้ยังไงมันเป็นเรื่องจริงจากเราดีกว่า <laughs> เออมันเป็นเรื่องอดีตอะเออเอา คือผู้ใช้งานท่านเนี้ยเขาเราตอนเราเช็คพลังงานนะเขามีเทพจีน มาหนึ่งองค์ คอยดูแล คอยดูแลเขาอยู่นะครับแต่เขาไม่รู้แต่แต่เขาบอกแต่เขาบอกเขาเคยเห็นนะครับเขาเคยเห็น แล้ว พอเราเช็คอะเขาก็อยากเออเขาก็อยากได้นู่นได้นี่ปรับนุ่งปรับสมดุลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอเราเช็คมาปั๊บปรากฏว่าเขาเหมาะกับคลื่นเดียวนะครับเหมาะกับคลื่นเดียวเลยนะ เราก็งงตอนนั้นเราก็หาคลื่นโอ้โหเราเราก็ไล่ไล่ไปหลายคลื่นนะฮะเกี่ยวกับสายตื่นรู้เพราะว่าเราก็บอกว่าเออเรามีโดนใบจักรวาลใบมาว่า คนคนนี้ต้องใช้คลื่นที่มันเป็นเกี่ยวกับสายตื่นรู้นะตื่นรู้จ๋าๆเลยอย่างเงี้ยเราก็ไล่ออกไปตั้งแต่กาเล็กติกไปตั้งแต่ empowerment อ่าไหนจะปัญญาชีวิตของผมอีกที่ผมหามาได้ ไม่ได้ทุกอย่างเลย ในสายตื่นรู้แทบไม่ได้แทบหมดกระดานเลยตอนนั้นนะตอนตอนตอนที่เลือกหาหาหาเลยอะ ไม่ได้ทุกอย่างสุดท้ายมามองเห็นคิวิต คิวิตชุนนะครับ ปรากฏว่าเอาคิวิตชุนได้ เออเราก็งงตอนนั้น แล้วบังเอิญว่าชื่อที่ตั้งเป็นชื่อภาษาจีนแล้วมันก็ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับเขาด้วยนะฮะ ไม่เหมาะกับเทพตรงนั้นด้วย อืมอันเนี้ยอันเนี้ยผมอยากให้เอ่อ เหล่าเหล่าบรรดาคนที่ที่ผ่านผ่านมาเนาะช่วยหาประวัติ อยาก คือผมอยากรู้อ่ะคือท่านท่านเทพจีนคนนี้ท่านมาเอ่อก่อนก่อนท่านจะมาเป็นเทพอ่ะ ท่านอ่ะเคยเคยตอนเป็นมนุษย์อ่ะท่านอ่ะเคยเกิดอยู่ในยุคของ ยุคของพระเจ้าพระจักรพรรดิถัง คือในยุคของพระถังซัมจั๋งอ่ะนะครับ แล้ว ถ้าผมถ้าให้ผมเดานะผมคิดว่าท่านน่ะคือ คือธิดาธิดาของพระจักรพรรดิถังในช่วงปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับพศนะพศพุทธศักราชนะครับเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ศาสนาพุทธนะครับเข้ามาเจริญรุ่งเรืองในประเทศจีนอย่างมากที่สุดนะครับที่สุดเลย แล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านน่ะ ท่านน่ะมาเป็นนักพจน์เอ่อเป็นนักพจน์อยู่เรียนรู้ศาสนาพุทธ อยู่เอ่ออยู่อยู่อยู่ที่วัดอะ อยู่ที่วัดหรืออยู่สำนักอะไรนะ แต่ว่าท่านก็บอกว่าตัวท่านน่ะ เป็นคนต้นๆเลยที่ทำเรื่องเกี่ยวกับวัดวาอารามแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์ในยุคนั้นนะครับที่ที่ท่านบอกนะ อืมผมไม่รู้ว่าชาวเน็ตรู้จักไหมนะครับเทพตรงนี้นะแต่แต่ถ้าไม่ได้บอกชื่อถ้าไม่เขาถ้าไม่ได้บอกชื่อมาแล้วก็ มัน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 ฟังดูเหลือเชื่อนะที่ว่าเทพเทพระดับเนี้ยจะลงมาอยู่โลกมนุษย์ถ้าถ้าตามความรู้ของ ของเอ่อของศาสนาพุทธเนาะเทพปรปรนิมมิตวสวัตตีอ่ะสวรรค์ชั้นที่หกอ่ะ แต่มาอยู่ในโลกมนุษย์ เออตอนแรกผมก็งงไงเพราะว่าเทพเทพชั้นนั้นน่ะเวลาเพียงนิดเดียวเลยนะนิดเดียวไม่ไม่กี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ มันเลยมันเลยเป็นพันปีของมนุษย์แล้วนะ เอาจริงๆอ่ะเลยหลายร้อยปีด้วยนะครับในเวลาห่วงเวลานั้นแล้วเออผมก็คิดว่าเอ๊ะมาทันได้ยังไงอะไรเงี้ยคิดคือคิดทันได้ยังไง เอ่อเพราะว่าท่านเอ่อท่านเทพนี้ก็บอกว่าตัวท่านเองอ่ะอยู่อยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยมาตั้งแต่พันปีที่แล้วแล้วก็ตามตามมาดูแลคนเนี้ย เอ่อมาดูมามาดูมาดูแล มาดูแลท่านผู้ใช้งานคนเนี้ยมาตลอดทุกชาติทุกชาติก็คงท่านผู้ใช้งานคนนี้เขาอาจจะเป็นไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ญาตินะถ้าไม่ใช่ญาติก็อาจจะเป็นบริวารคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนผู้ชายนะ ท่านก็ตามมาดูแลแล้วก็ท่านไม่ได้เอาร่างจริงมานะ คือ พูดผิดหรอวะ คือมันเป็นมันเป็นร่างจริงแต่ท่านย่อพลังของท่านอะมาอ่าคือจริงๆอะพลังแบบจัดเต็มของท่านนะมัน มันมากกว่านี้ไงเอ่อตัวคือตัวสวะตัวเทพของชั้นนั้นน่ะปรนิมอ่ะมิตรวัสตรีเนี่ยจริงๆแล้วใหญ่จะตัวจะใหญ่พอๆกับโลกอ่ะนะฮะ มันอาจจะดู ว่นเวอร์นะแต่อันนี้พูดพูดหลักตามในศาสนาพุทธนะครับเพราะว่าเพียงแค่เทพจาตูมมาเนี่ยเอาร่างจริงมาเนี่ยแค่เทพจาตูมเดี๋ยวข้อเท้าเขาก็น่าจะใหญ่เกือบเสียดฟ้าแล้วมั้ง ถ้าเทพจาตูมนะแบบร่างจริงๆนะ อืม อันเนี้ย มันก็ประมาณนี้คือแบบ ตั้งแต่ผมทำโครงการนี้มานี่อัศจรรย์หลายอย่างแล้วนะ <laughs> ผมเจอผมเจอมาเยอะมากนะโอ้โหเปิดผีปีศาจนะครับอ่ามนุษย์ คุณไสยมนต์ดำ เทพเทวาเทวดาโอ้โหนี่ยังเหลือพระพรหมอีกนะพระพรหมยังไม่ได้เจอนะ <laughs> ผมยังไม่ได้เจอพระพรหมนะ เนี่ยไม่รู้อนาคตจะเจอหรือเปล่า นะครับ เอาแต่แต่เรื่องเนี้ยเครดิตไอความน่าเชื่อถือตรงเนี้ยต้องต้องยกต้องยกให้กับผู้ร่วมอ่าผู้ร่วมชะตากรรมผมแล้วกันหรือว่าผู้ร่วมงานเนาะ เขาเป็นคนเห็นนะจริงๆเขาเป็นคนเห็นแล้วเขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกอู้ที่เขาเห็นก็คือแบบชุดชุดเหมือนคล้ายๆแบบเอ่อยังไงเป็นชุดจีนเป็นชุดจีนบริวารมากเป็นเหมือนชุดฮองเฮาฮองเฮานะแต่จริงๆแล้วท่านท่านบอกท่านไม่ใช่ไม่ได้เป็นฮองเฮานะท่านถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิตในยุคนั้นนะ เป็นนักพจน์อะนะครับแต่พี่ผู้ชายพี่ผู้ชายที่เป็นผู้ใช้งานตัวกำไรเนี้ยเขาเห็นผู้หญิงคนเนี้ย ท่านเทพผู้หญิงสตรีคนเนี้ยเป็นนักพรตนะครับแต่อันเนี้ยแต่ ผู้ร่วมงานของผมฮะนะครับ เขาเห็นเป็น ไอ้นี่เลยชุดแบบชุดจัดเต็มเลยชุดทองเฮาจัดเต็มแล้วก็มีลายปักสีทองนะครับมีออร่าที่สว่างสว่างมากนะ นะแล้วก็ท่านเทพตัวเนี้ยปรารถนานะครับปรารถนาจะไปเกิดอยู่ในยุคพระศรีอาน นะครับ เราก็ได้ไปแหละคิดว่าทรงดูทรงได้ไปนะนับนับถ้านับจาก เอ่อนับจากอายุนะอายุอายุปีทิพย์ของของปรนิมิตวสตรีนะครับ ไปถึงน่าจะถึงก็ถึงเป๊ะเลยแหละเผลอๆถึงเป๊ะแล้วก็ลง ลงไปเกิดแล้วก็นะครับก็คงจะไปทำภารกิจในการหลุดพ้นแล้วอยู่ในในยุคนั้นนะครับ อาจจะเล่ายาวนิดหน่อยโอ้นี่จะสิบนาทีแล้วเนี่ย